สวัสดีครับ แฟนๆ YouTube ตอนนี้ผมอยู่ร้านน้า มากินข้าวครับ ข้าวผัดไข่ครับ โอ้หิวมาก หิวมาก โอเคร้านนี้อร่อยครับ อร่อยมาก แล้วก็ผมช่วงนี้ เราแดดฝน ขึ้นมาเลยขึ้นมา เขา ขึ้นมากครับ มันขึ้นมาก สงสัย ฝนจะตกอีก แล้วก็ เนี่ยมัน เพิ่งอาบน้ำมาครับร้อนอีกแล้ว เดือนนี้เดือนอะไรเนี่ย ร้อนจังเลย แล้ว ดูหน้าร้านครับ หน้าร้าน เป็นไงครับ